อย่ากลัวการเริ่มใหม่ เพราะบางครั้งเราต้องหลงทางก่อนถึงจะพบตัวเอง อย่ามัวแต่จมอยู่กับอดีตที่เจ็บปวด เพราะมันไม่ใช่ที่ที่เราควรจะอยู่ แต่เป็นบทเรียนที่เราควรจำ อย่ากลัวคนที่มองข้ามเรา แต่จงกลัวการมองข้ามตัวเอง โลกนี้ไม่ต้องการคนดีที่ยอมแพ้ แต่ต้องการคนดีที่ไม่ยอมแพ้ การเดินคนเดียวมันเหงา แต่บางครั้งมันทำให้เราไปได้ไกลกว่าเดิม ไม่มีใครเข้าใจเราได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยเราต้องเข้าใจตัวเองให้ได้ ใช้คำดูถูกเป็นแรงผลักดัน แล้วพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราทำได้ เจ็บก็แค่เรียนรู้ ล้มก็แค่ลุกขึ้นใหม่ ไม่มีอะไรฆ่าเราได้นอกจากตัวเอง อย่าเสียเวลาทำให้ทุกคนพอใจ เพราะคนที่รักเราจริงไม่ต้องการให้เราฝืนตัวเอง